คลิปนี้นะครับเราจะมาลองเล่นในโหมด carfix กันดูนะครับ แต่จะเป็นโหมด carfix แบบผีบอทนะครับ เพราะว่าผีคนเนี่ยยังไงก็ไม่ชนะแน่นอนนะครับ เราต้องมีทีมที่ดีนะครับ มีการสื่อสารกันตลอดเวลาว่าอะไรอยู่ตรงไหน ใครเจออะไรนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่มั่นใจนะ แล้วก็ไม่การันตีด้วยว่าผมจะชนะนะครับ เพราะว่าผมจะเล่นกับคนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำทริคเบื้องต้นสำหรับการเล่นโหมด carfix นะครับ ที่พอจะสร้างโอกาสชนะได้นะครับ แต่ถึงจะบอกแบบนั้นนะครับ การชนะ <laughs> มันก็ยากมากครับ ผมอยากเล่นกับคนไทยมากกว่าเพื่อที่จะได้คุยกันเปิดไมค์กันรู้เรื่องนะครับ แต่อย่าด่าผมนะ ถ้าใครเจอผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ดูก่อนว่าเราอยู่ตรงไหน เราอยู่ ข้างล่างซ้ายนะครับ ผมอยากให้มีระบบ minimap ครับ บนแผนที่มันแสดงบนจอเลยครับ วงกลมก็ได้เล็กๆ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเนาะนะครับ เรากำลังไปที่ไหน ประตูห้องไหนเปิดบ้าง แล้วก็ อยากให้มีการแสดงว่าผู้เล่นคนไหนถูกฆ่าแบบ Battle Royale นะครับ ถ้าใครเกม อ่า ถ้าใครเคยเล่นเกม Battle Royale เนาะ มันจะแสดงว่าใครถูกฆ่านะครับ คือการเล่นแบบนี้ผมไม่รู้เลยว่าผมเหลือ อ่า เหลือผมคนเดียวไหมนะครับ หรือเพื่อนกี่คนนะครับ เพราะอันนี้ผมเล่นกับ อ่า คนอื่นนะครับ ผมเจอล้อหนึ่งครับ ล้อเป็นอะไรที่หายากที่สุดนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกนะนะครับ เวลาเราสำรวจห้องไหนให้เราเปิดประตูทิ้งไว้นะครับ ไม่ต้องไปปิดนะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเออห้องนี้เราสำรวจแล้วนะครับ มันไม่มี จะได้ไม่เสียเวลาเข้านะครับ แล้วก็เวลาเราเดินไปข้างหน้านะครับ แล้วไฟฉายกระพริบเนี่ยให้เปลี่ยนทิศทางทันทีเลยนะครับ แสดงว่าผีอยู่ข้างหน้าเรา แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยคือ ผีอยู่ข้างหลังเราครับ เราหันหลังกลับไปเจอผีนะครับ คือถ้ากระพริบอะผีมาแน่นอนครับ ที่หายากที่สุดก็คือกุญแจรถนะครับ เพราะว่าเราต้องหาไอ้ผีมาครับ ผมไปทางอื่นก่อน ถ้ากระพริบแสดงว่าผียังไล่นะฮะ ยิ่งกระพริบถี่ๆนี่คือยิ่งใกล้นะครับ พวกอะไรอะไรต่างๆ ไอเทมต่างๆ จะอยู่ ไม่เหมือนกันนะครับ ทุกรอบนะฮะ มันจะสุ่มนะครับ ผีมานะครับ เห็นไหม ขาวๆเมื่อกี้นะครับ เนี่ยผมไม่รู้เลยครับว่า มีใครเหลือบ้างนะครับ ไม่มีใครพูดไมค์ครับ ห้องพวกนี้เราสำรวจแล้ว นะครับ เพราะว่าผมเปิดประตูทิ้งไว้ แต่ผีสามารถปิดประตูได้นะครับ อ่าเราเจอกล่องนะครับ กล่องอยู่ห้อง ข้างๆห้อง storage ทางซ้ายนะครับ ทางขวาเนาะ แต่ว่าผมไม่มีไขควงนะครับ แล้วก็ โชคร้าย ถ้าโชคร้ายนะครับ คือเพื่อนเก็บไขควงไว้นะครับ แล้วผมก็ไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันผ่านไมค์ เราเจอถังน้ำมันครับ มีใครเจอไขควงไหมครับ แล้วก็มีใครอยู่ไหมครับ อ่ะผม พูดไปแล้วนะครับ ไม่มีใครตอบ ผมอยากได้ไม้กางเขน อย่างน้อยๆเราก็อันนี้นะครับ ผีมาละ ผมพยายามเลี่ยงห้องนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเรา กำลังจะออกเนี่ย อ่า อันนี้มันจะติดนะครับ โทรศัพท์อะ เมื่อกี้รถเราอยู่ตรงไหนนะผมลืม สวยแล้วไง ผมไปห้องนี้ก่อน เดี๋ยวสำรวจไปด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าไม่อยู่ขวาก็ซ้ายล่าง รอดไหม คิดว่าผมจะรอดไหมครับ รอดครับ เราต้องออกตัวก่อนผีนะครับ โอเคผีไม่ รถไม่ได้อยู่ห้องนี้ครับ ผมลืมนะฮะ โอเคตรงไปเดี๋ยวเรา เราต้องรีบไปครับตอนผีมัน อันนี้ ผมจะไปสุดทางก่อนนะครับ ผีบอดวาร์ปได้นะครับ เนี่ยผีบอดมันวาร์ปได้นะครับ ทั้งที่ผมนำมาไกลแล้วนะ แต่ว่าไฟมันยังกระพริบอยู่นะครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนยังอยู่ครับ เอาละฮะ ตอนนี้เหลือ ถังน้ำมันกับล้อรถอีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็จะต้องหาไขควงนะครับ มีไขควงไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อะไรนะครับผมไม่ได้ยิน
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มี
เพื่อนไม่มีนะครับ โอเคเราต้องหาไขควงครับกับล้ออีกเส้น เราต้องหาไขควงกับล้อรถอีกเส้นหนึ่งนะครับ เมื่อกี้อ่าอยู่ห้อง storage ทางซ้ายเนาะนะครับ ทางขวา ผมต้องรีบหาล้อรถกับไขควงนะครับ ห้องนี้ผมมาแล้วนี่ เดี๋ยวผมจะไปห้องข้างบนสุดนะครับ เอาเพื่อนไปด้วย เอาเพื่อนไม่ตาม ไม่เป็นไรครับ แยกกันหานะครับ เพราะว่าเพื่อนคนนี้พูดมาอยู่ครับ เพื่อนตามมาแล้ว เพื่อนตามมาแล้ว เราเจอ เราเจอแล้ว เราเจอไขควง เดี๋ยวผมไปเอากุญแจก่อน เดี๋ยวผมไปหาล้ออีกเส้นก่อนดีกว่า มันมาแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว ตามผมมานะครับ
โอเคครับ
รู้มากครับ
น่ากลัว
ผมหรือผีที่น่ากลัว ห้องนี้ใช่ไหม เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งมา เดี๋ยว ผี เดี๋ยว เฮ้ย กอง โอ้ย เดี๋ยว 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 เออ ไปครับ ไป ทางไหนนะ อย่าเจอผีดักนะ แล้วก็เน็ตผมอย่าหลุด อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมาไหม ใส่ล้อ ใส่ล้อ เอ้า ล้อเหลืออีกเส้นเหรอ กุญแจใส่ตรงนี้นะครับ เอ้า เราขาดล้ออีกเส้นหนึ่งครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ห้องข้างบนสุดอะครับ ห้องทางขวาที่เราจะเกิดทางขวา เดาเอานะ เพื่อนตายไหมนี่ โอเค ยังอยู่ครับ เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นล้อสามทับสี่เส้นไม่ใช่เหรอ เพื่อนตายนะครับ เจอไหม มีไหม ไม่เจอครับ อาจจะอยู่ที่ศพเพื่อนคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ ห้องนี้เราสำรวจแล้วใช่ไหมโอเค เนี่ยครับ การเปิดประตูทิ้งไว้ มันดีแบบนี้นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าห้องไหนเราสำรวจไปบ้างนะครับ นี่เดี๋ยว อีกเส้นทำไมมันหายากจังเนี่ย เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ถ้าผมตายเก็บล้อไปใส่นะครับ
อย่าตาย อย่าตาย
มันยังตามผมอยู่เลย ผมจะต้องออกไปแล้วก็ตรงไปนะครับ อย่าเจอผีนะ เฮ้ย เจอ เจอ เจอแล้ว มาครับ มาครับ เรียบร้อยครับ ลุ้นมากนะครับ สำหรับทริค ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็คือการเปิดประตูทิ้งไว้เนาะนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเออห้องนี้นะครับ เราหาไปแล้วเนาะนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเจอไฟกระพริบนะครับ คือไฟฉายเรากระพริบเนี่ย ให้เปลี่ยนทิศทางเลยนะครับ แต่ก็ขอให้ภาวนาว่ามันไม่ได้อยู่ข้างหลังเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็หาอะไหล่ตามนี้เลยนะครับ ล้อสี่ล้อนะครับ มาใส่ให้ครบนะครับ ถังน้ำมันนะครับ แบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็กุญแจ กุญแจก็เสียบตรงช่องกุญแจเลยครับ เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เนาะนะครับ จะใส่ก่อนก็ได้หรือว่าเก็บไว้ทีหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือไขควงกับกล่องนะครับ เราต้องหาจุดกล่องกับจุดไขควงให้เจอก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาใส่แล้วก็เราก็เข้าไปนั่งรถนะครับ นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ